คลิปนี้เราจะมาดูการถอด นาฬิกา Rolex Automatic รุ่นเก่าๆกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ถอด เอ่อ Rolex รุ่นนี้นะครับ จะเป็น Rolex Automatic หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะครับเบอร์เครื่อง เอ่อ การถอดนะครับ ขันขันน็อต ชุด automatic นี่ออกก่อนนะครับ พอขันน็อตออกเรียบร้อยแล้ว ขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วก็ยกชุด automatic ออกนะครับ ยกชุด automatic ออกไว้ก่อนครับ แล้วไขเอาเม็ดมะยมออกครับ เม็ดมะยมไขตรงนี้นะครับ ตรงน็อตตรงนี้นะครับ ไขประมาณ สามสี่ รอบนะครับ แล้วดึงเม็ดมะยมออกครับ แล้วขันน็อตทุกตัวนะครับ ก่อนจะขันน็อตทุกตัวนะครับ ปล่อยลานก่อนนะครับ ปล่อยลานมันจะมีตัวปล่อยลานอยู่ตรงนี้นะครับ ไขลานเข้าไป ไขลานเข้าไปตัวไหน กลับมาล็อกลานนะครับ ให้จับเอาไว้นะครับ แล้วปล่อยลานให้หมดนะครับ แล้วขันน็อตตัวนี้ออกครับ ขันน็อตแล้วยกแผ่น แผ่นทับกระปุกลานออกนะครับ แล้วถอดชุดจักรกอกออกครับ แล้วขันน็อตชุด ชุด แผ่นทับตัวจักรออกครับ แล้วค่อยยกแผ่นออก แล้วถอดตัวจักรทั้งหมดออกมาทำการทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วจะมาดูการประกอบกันครับ เมื่อเราล้างตัวจักรทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หยอดน้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันตาม แกนกระปุกลานนะครับ แล้วใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ กระปุกลาน แล้วหยอดน้ำมันตามทับทิมสีแดงๆนี่นะครับ ทั้งสองฝั่งทางนี้ด้วยนะครับ ตามทับทิมสีแดงๆนี่นะครับ พอทับทิมสีแดงๆเราจะต้องวางตัวจักร ทั้งหมดนี้ลงไปครับ เราจะวางจักรเหล็กลงไปก่อนนะครับ จักรเหล็กครับ วางจักรเหล็กให้ลงตำแหน่งนะครับ จักรเหล็กให้ลงตำแหน่งแล้วก็จับจักรตัวที่สามนะครับ จักรตัวที่สามวางลงไปตรงนี้นะครับ ให้ลงทับทิมสีแดงๆครับ แล้วจากตัวที่สองนะครับ ตัวนี้คือจักรใหญ่ตัวที่สองครับ วางสอดใต้ จากเข็มชั่วโมงครับ วางให้ลงรูทับทิมสีแดงๆนะครับ รูทับทิมสีแดงๆจะอยู่ด้านล่างนะครับ จะมองเห็น แล้ว ทับโดยแผ่นแผ่นทับบังคับตัวจักรนะครับ แผ่นนี้ครับทับตัวจักรไว้ครับ เมื่อเราวางแผ่นทับตัวจักรลงไปแล้วนะครับ เคลียร์ตัวจักรทุกตัวนะครับไม่ลงตำแหน่งนะครับ ตัวจักรด้านในนี้นะครับ ตัวไหนมันไม่ตรงจัดเรียงให้ตรงครับ แล้วก็จะเข้าตำแหน่งเองครับ ใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้กดแผ่นเบาๆนะครับ อย่ากดแรงนะครับ เคลียร์ตัวจักรทุกตัวนะครับให้ลงตำแหน่งนะครับ ตัวที่ไม่ลงตำแหน่งคือ มันจะตั้งไม่ตรงนะครับ เคลียร์ให้ตั้งตรงแล้ว มือกดแผ่นทับบังเอ๊ะกระปุกลานไว้เบาๆครับ เมื่อเข้าตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ เราโยกตัวจักรดูทุกตัวจะต้องวิ่งตามมันไปหมดทุกตัวนะครับ แล้วขันน็อตไว้ครับ เมื่อวางแผ่นบังคับตัวจักรลงไปเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยแผ่นบังคับกระปุกลานนะครับ วางละทับลงไปในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วขันน็อตยึดไว้ครับ แล้ววาง แล้ววางแผ่น บนกระปุกลานครับตัวนี้ครับ แผ่นบนกระปุกลาน วางแผ่นบังบนกระปุกลานลงไปแล้ว ลองไขลานดูนะครับ ตัวจักรทุกตัวจะต้องหมุนตามนะครับ นี่ครับตัวจักรทุกตัวต้องหมุนตามนะครับ เมื่อตัวจักรทุกตัวหมุนตามได้ดีแล้ว ก็วาง วาง และนำ ตัวคอม้านะครับ วางไปลงตำแหน่งนี้นะครับ วางให้แกนด้านล่างนะครับ ลง ทับทิมสีแดงๆนะครับ เมื่อลงทับทิมสีแดงๆดีแล้ว ก็วางทับด้วยแผ่นทับคอม้านะครับ แล้วตัดคอม้าให้ให้ลงตำแหน่งนะครับ ใช้คีมนี่นะครับ กดแผ่นทับคอม้าไว้เบาๆนะครับ แล้วขยับคอม้าให้ลงตำแหน่งนะครับ ถ้าลงตำแหน่งดีแล้วมันจะโยกซ้ายขวาได้นะครับ แล้วขันน็อตบังคับนะครับ แล้วลองไขลานดูนะครับ ไขลานเข้าไปครับ สักสองสามรอบก็พอครับ นี่ครับ แล้วโยกคอม้าดูนะครับ ใช้เข็มอะไรก็ได้เล็กๆ เมื่อคอม้าเข้าตำแหน่งนะครับจะ ดีดซ้ายขวาได้เองนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเขี่ยปุ๊บมันจะดีดได้นะครับ นี่ครับดีดขึ้นดีดลงได้เองนะครับ เมื่อดีดขึ้นดีดลงได้เองแล้ว เรานำ ตัวจักรกรอกนะครับ ตัวจักรกรอกมาใส่ลงไปครับ ตัวจักรกรอกหรือจักรสายใยนั่นเองนะครับ จักรกรอกจะมีทับทิมนะครับ จะมีทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับตรง ด้านหัวด้านบนนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ เราเอาทับทิมตรงนี้สอดให้ลงง่ามคอม้าตรงนี้นะครับ จริงๆคอม้าจะมีง่ามนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับกะเอานะครับให้ลงง่ามนะครับ ถ้าลงง่ามแล้วนะครับ ตัวจักรกรอกตรงนี้จะทำงานได้เองนะครับ เมื่อเราสอดเข้าง่ามได้แล้วนะครับ ต้องดูว่าสอด ไม่ถ้าไม่เข้าง่ามนะครับถอดออกมาครับ แล้ว นี่ครับถ้าเข้าง่ามเรียบร้อยนะครับ ตัวจักรขอกตัวนี้จะเดินทำงานได้เองครับ จักรแหว่งได้เองนะครับ โดยการดีดของคอม้านะครับ นี่ครับจะแกว่งได้เองแบบนี้นะครับ แล้วขันน็อตไว้นะครับ แล้วก็นำชุด automatic นะครับที่เราล้างมาแล้วนะครับ มาวางลงตำแหน่งนี้ครับ วางลงตำแหน่งนี้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จ ครับ แล้วขันน็อตนะครับ วางลงเสร็จขันน็อตให้ ให้หมดทุกตัวนะครับ ก็เสร็จสิ้นการประกอบนาฬิกา Rolex แล้วนะครับ นาฬิกา Rolex รุ่นนี้เป็นรุ่นอัตโนมัตินะครับ เบอร์เครื่องก็ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ครับ รุ่นเก่านะครับ